ร่างหน้าหมิ่นแต่เราไม่รู้ว่าเป็นผู้ไหน ไม่น่ามาตามเส้นทางสายนี้เลย มาเจอศพซะแล้ว
คราวนี้เจ้าชายจักรทองให้เราไปกับใครจ้ะ พระองค์คงจะน้อยพระทัยได้เราแช่อยู่ว่างอีแยกอยู่ไกลนี่
นี่ฉันเดินมาเจอศพซะแล้วพูนแก้ว โบราณก็กล่าวว่ายังไงเดินทางเจอศพนี่มันโชคดีหรือโชคร้ายไม่น่าจะมาทางเส้นทางสายนี้เลย นายพูนแก้วรู้บ้างไหมว่าเดินทางเจอศพนี่มันเป็นยังไง
เกล้ากระหม่อมไม่ตื้อว่าอย่าง เพราะคนเรานี่เรื่องการสิ้นชีวิตก็ตาย คนเรามันอยู่ที่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เมื่อพบคนตายก็มันตาก็พบศพ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ ยกแม่น้ำทั้งห้าเสียเวลา นายเปี๊ยกรู้ไหมว่าเดินทางเจอศพนี่หมายถึงอะไร
ในตำราห้องสมุด ได้บันทึกไว้ในหน้า 118 พระบรรทัดที่ 9
เกี่ยวกับการเจอศพนี่เหรอ
ปะยะค่ะ
เขาว่ายังไง
ในคัมภีร์ละลามนั้นบันทึกไว้ว่า ผู้ใดก็ตาม
นี่ผู้รู้ต้องพูดอย่างนี้
ไม่รู้ถึงไหน
ต่อไปดิ
ผู้ใดก็ตามได้เดินทางเจอศพในคัมภีร์ได้กล่าวกันไว้เป็นสิ่งที่ให้ก็คิดว่า คนใดก็ตามเมื่อเดินทางเจอศพให้รู้เสียด้วยว่าขณะนี้
ให้รู้ด้วยว่าขณะนี้เป็นยังไง
ผู้ที่เดินทางเจอศพนั้นจะเท่ากับว่าเรามาพบคนที่ตายแล้ว
มันก็แน่นะสิ
กูว่าแล้วก็ไหว้ครูพันนี้แล้วก็ต้องต่อยไม่ถึงหยอกเย้อนี่
มันยังไม่ตายทีอะลูก เอ้า ยังมีชีวิตอยู่เลย ยังมีชีวิตอยู่ลูกเออ
กะตีให้ตายเลยนะ
จะไปทุบแกพรือ
ว่ากูว่าเราเนี่ยว่าตายแล้ววะ
แล้วทำไมมานอนอยู่ตรงนี้อะยาย ชื่ออะไรเนี่ย ชื่อกองบุญ ชื่อกองบุญ จ้า แล้วร่างกายของยายเป็นอะไรน่ะ ที่มีบาดแผลเน่าเปื่อยไปทั้งเนื้อทั้งตัว เป็นโรคเรื้อนลูกเออ เป็นโรคเรื้อน
มา ชี้ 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 มา ชี้ ชี้ เรา หัวเตียนบอดแล้ว ไม่ฉีดยา ยาละ ไอ้มึงอย่ารุ่นออกเก้แรง หัวเตียนบอดแรงของมึง
แล้วมานอนอยู่ตรงนี้ทำไมอะยาย คือว่าลูกมันนำมาทิ้งไว้ มันรังเกียจว่าเป็นโรคเรื้อน ลูกของยายนั่นเหรอนำมาทิ้ง จ้า เป็นใครอะลูก เราคือเจ้าชายจักรเทพ ราชโอรสของเสด็จพ่อสุวรรณวงศ์ เดินทางมาจากกนกนคร โอ้ ถวายบังคมเจ้าชายโชคดีแล้วแหละ ช่วยนำพาฉันไป โถยายลูกของยายก็นำมาทิ้งใจเรานี่เหรอมาแบกภาระยายเราก็ต้องหายาช่วยเหลือเสด็จแม่
มึงแลที่เปียกมนุษย์เราจ้ะ พ่อแม่ตายแล้วก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี่ที่นำยายมาทิ้งเจอกองบุญเด้อยายจ้า
จะเจอก็กองบุญนะนอนก็กองมิ้นอยู่ ก็กองบุญก็ต้องนอนบายเลย
ชื่อนี่ก็เพียงเรียกไม่ได้ว่าพอชื่อแล้วมันต้องเป็นแบบนั้นบางคนเจออ้วนแต่ตัวเล็ก เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
แม่มึงเจอได้
รวย
เจอรวยเลยติดขาเคยแม่เราที่บาทไม่ให้ฮะ ไอ้รวยแต่ใจไม่ยังเบี้ย เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ลูกจนกี่คนละยายแล้วไปถามทำไมคือปณีกับคนเรานี่ มันสำคัญว่าพ่อแม่นี่เป็นสิ่งที่ต้องเทิดทูนแม่เอ้ย
มันพูดทุกใจลูก18คน
ต้ม
แต่ตาทำมันได้แล้วแหละ
ลูกยาย18คนไม่มีใครเลี้ยงดูเหรอไม่ก็รังเกียจว่าจ้างเป็นโรคเรื้อนที่ติดต่อเขา
มึงแล่แต่เปียกแม่คนเดียวลูกตั้ง18แม่ยังทนทุกข์ทรมานเพื่อเลี้ยงดูให้ลูกได้เติบโตเติบเลยยาย
ลูกคนสุดท้องก็20เหลือแล้ว
จ้าพุทโธ ลูก18คนแม่คนเดียวมาป่าไม่รอด มึงนึกแล้วแต่เปียกลูกไก่ลูกจัดมันไม่ใช่จริงลูกตั้งทีแม่ไก่ตัวเดียวจ้องตีนเกี้ยให้ลูกกินมันจิบตัวยอมป้อมเพื่อให้ลูกได้กิน นี่มนุษย์ที่ยังพาแม่มาทิ้ง นี่ถ้าแม่มึงอะเปียก
แม่กูว่าไอ้เพื่อนนินทาอยู่ไหม มาจริงอ่ะก็อื่นว่าจะทำไร
มึงป้าไปทำเพื่อรักษา
ถ้าแม่กูตุบปั้งคนเปล่าเดี๋ยวนั้นแหละอ้าว
นำเราไปกันดูก็ไม่ได้หรอกยายฉันมีภาระที่จะต้องเดินทางแล้วก็ยายไม่ไหวหรอกนะไปเปียก เสียเวลานะโรคเรื้อนมันติดต่อกันรวดเร็ว ไปแล้วนะ แม่
เอ้ยตามกันเลยเปียกเราป้าไปถึงได้ท่านตีคนใจบุญป้าไปเตะท่านตีได้นั่นคือเจ้าชายนั้นพระองค์เป็นเด็กเยาว์วัยไม่ได้ทรงกิจ ตามกันเลยที่บ้านแกอยู่ไหน
ชื่ออะไรอะยาย ยายชื่ออะไรอะ
หนิงแกบอกว่าเจอของบุญ
ผมไม่บอกกูที่อะ ยายชื่ออะไร บอกแค่ว่าเจอกองบุญ
เจอกองบุญลูกเอ้ย
จะถูกแล้วแหละ ได้เต่าอยู่แล้ว
ได้ดาวอยู่
อายุ99แล้วลูกเอ้ย
จะตายได้แล้วแหละ นะ ตายแต่อยู่กะละลำบากคนอื่นหรือเปล่า
มันไม่ตายอะลูกเอ้ย ไอ้เปียกเอ้ยนะ กันนี้คนดุนเราอีผู้ก็ล้มก้มก็ตายกะให้ยมบาลลูกเอ้ย
แกนอนกลางดอนในรถเหยียบแล
นี่แหละมนุษย์เรา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทำดีได้ทั้งสามทางลูกเอ้ย มึงไม่ทำดีทางกาย ทำดีทางใจ เมตตาสงสารด้วยความคิด มึงแนะนำดีด้วยคำพูดก็ดีทางวาจา ถ้ามึงดีทางกายนำพากูก็เรียกว่าดีเลิศ หน้าตาก็เหมือนพังพอน จิตใจก็เหมือนสัตว์ แกนเตยแหนมันดีให้กูตายเลยบาทหลวงมัน
นั่นแหละแต่โลกนำมาทิ้งหัวปากหมาตายโหง
ไอ้ที่มึงว่าแกนะ
พันนั้นแหละคนเรามันแรงอยู่บนหัวเองแลมาเห็นแต่แมงวันบนหัวเพื่อนแต่เห็น
อย่าพูดมาเดี๋ยวกูตบวิวเลยแหละ
บ้ากันว่าคนแก่
แกกับกูสู้นี่
มึงตบนะทีลูก
อย่าไปตามันไม่ไกลบาย ไปเดี๋ยวไป รำคาญ ผมอีพากับยายเห็นอยู่แล้วว่าในเมื่อเจ้าชายไม่ทรงรับสั่งก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
รู้แล้วลูก มึงน้ำใจประเสริฐลูกเออ พูนแก้วเออ วาจาดีกันนี่มึงได้ทำดีทางกายแล้วก็ถือว่ายอดมนุษย์ ไปแล้วลูกเออ ไม่ต้องห่วงยายลูก
ยายนี่แกเคย แกไม่หมิ่นเลยนี่ แล้วเหมือนข้าวของได้กินอยู่พรือนี่
กะใครมาให้ก็ได้กิน หรือใครมาขายก็ซื้อแหละลูก เบี้ยเซาะเบี้ยถมกูยังอยู่มั่ง
หน้ายิ้มสักร้อยดิ เหงาแต่ว่า ลาก่อนยายเออ
ลูกเออ เจ้าชายจักรเทพ พระองค์ต้องการจะหาสิ่งสำคัญไปช่วยเสด็จแม่ เมื่อพระองค์ไม่ทรงรับรู้ทีว่าแม่คืออะไร นี่เดินข้ามหัวแม่ไปเสียแล้วอะลูก แล้วอีได้พรือละของดี เมื่อหลับตาหาแสงสว่างมันไม่พบลูกเออ